ครับวันนี้มาพบกับ Toyota Altis 1.8G ปี 2011 นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะ สภาพสวยนะครับ สีสันสวยงามเงาเงาฉ่ำๆเลยนะ ดูรอบคันนะครับ แม็กขอบ 16 นะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับคันนี้นะ ไฟท้าย LED แบบกระจายนะครับ สภาพสีสวยงามนะคันนี้นะครับ หน้าปัดเรืองแสงนะครับ เลขไมล์210,000 กิโลนะครับ วิทยุเดิมโรงงานแอร์ออโต้เกียร์ขั้นบันไดแซมลายไม้ สภาพภายในสวยๆ สะอาดสะอาด เบาะหนังแท้เดิมโรงงาน สภาพตึงๆนะครับ ด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ พรมหลังคาขาวๆสะอาด เบาะด้านหลัง มีที่พักแขน พร้อมที่ใส่แก้วนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ เครื่องยนต์ดูโอ VVTi เกียร์ 7 สปีดนะครับ สภาพเดิมนะครับข้างหน้า ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ในเบอร์ 0917534769 นะครับ The Top Good Car ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ